ก่อนอื่นก็สวัสดีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีพี่น้องป้องปายเฮาสู่ผู้สู่คนค่ะ พอแต่กลับมาแต่เที่ยวพี่น้องเอ้ย แล่นเข้าป่าเลยค่ะ บ่ได้แล่นดอกค่ะพี่น้อง ปั่นจักรยานมาค่ะ ปั่นจักรยานมา มาเจอหม่องอันดงเห็ดพอดีค่ะ เห็ดถั่ว เห็ดถั่วค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิจิ้มเอาเห็ดก่อนบัดทีนี้พี่น้องเอ้ย มาเด้อ ผู้ใดสิมาจิ้มเห็ดถั่วนำกัน เนี่ยค่ะ ฮ้องเห็ดถั่วจ้ะพี่น้องค่ะ บ้านเฮาก็ว่าเห็ดโคนเนาะ เนี่ยพี่น้อง มันสิเป็นดอกจั่งซี้ บ่ค่อยงามปานใด คันดอกมันงาม คันดอกมันงามมันก็สิดอกใหญ่พี่น้องเอ้ย ตัดตีน ตัดขามันกะขี้ดินขี้ดอนออก เมือเฮากะไปล้างอีกเทื่อนึงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตัดขา ตัดขาทุกดอก ตัดขามัน ตัดทุกดอกทุกดอก ให้มันสะอาดสะอ้าน เมือเฮากะไปล้างเลยค่ะพี่น้อง คล้ายๆ เห็ดฟางบ้านเฮาแหม เห็ดฟาง เห็ดฟาง เห็ดละโงกบ้านเฮาแหมพี่น้องเอ้ย ขามันก็คล้ายๆ กัน ก๊อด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  พุ้นแหล้ว ผากคือดอกก๊อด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 พะนะ นี่ค่ะพี่น้อง ก็ตัดขา ตัดขา เอาขี้ดินออก ใหญ่ ให้ขี้ดินมันติดเนาะ เห็ดแนวนี้เอาไปอันนั้นพี่น้อง ต้มยำ คันต้มยำใส่เห็ดอันนี้มันสิคล้ายๆ เห็ดอันฟางบ้านเฮานะแม่พี่น้องเอ้ย ใส่ต้มยำ บางคนเขาก็ผัดใส่เนย บางคนก็ปิ้งตำป่นค่ะ แต่ว่าต้มยำนี่ โอ้ สุดยอดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดต้มยำไก่เนาะ ต้มยำไก่ ต้มยำกุ้งพี่น้องเอ้ย ใส่เห็ดอันนี้ลงไป โอ้ย แซ่บเป็นตาหน่ายค่ะ บ้านเฮาก็สิ เขาเจ้าพากันเพาะขาย เขาก็ว่าเห็ดอันนั้นพี่น้อง เห็ดหยังเกาะ เห็ดโคนจ้ะ เห็ดโคนว่าซั่นเขาเจ้าว่า ที่เมืองไทยเฮาเพาะขายเนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดโรงเพาะชำขาย เฮ็ดโรงปลูกแม้ว่าโรงเพาะชำ แต่ละเว้าหยังก็เว้าผิดเว้าถูกไปแล้ว ขอโทษขออภัยเด้อเด้อพี่น้องค่ะ โรงเพาะเห็ด โรงปลูกเห็ด นี่ค่ะ แต่ว่าเห็ดอันนี้กินแล้วห้ามกินอันนั้นพี่น้องค่ะ ห้ามกินแอลกอฮอล์ภายใน 24 ชั่วโมงค่ะ ห้ามกินแอลกอฮอล์ กินเห็ดอันนี้แล้ว ภายใน 24 ชั่วโมง กันหลังจาก 24 ชั่วโมงไปแล้วก็กินเหล้ากินเบียร์ได้ค่ะ แต่ภายใน 24 ชั่วโมงนี่เพิ่นบ่ให้กินเหล้ากินเบียร์ เห็ดอันนี้ มีข้อห้ามอยู่จ้ะ นี่พี่น้อง บางหม่องกะดอกใหญ่เด้พี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่งาม บางหม่อง หม่องใดมันงามๆ มักค่ะ ปิ้งตำป่นก็ โอ้ เข้าท่าค่ะ เห็ดอันนี้นะ เห็ดถั่วนี่ ผู้ใดมักดื่มก็สิบ่ค่อยมักปานใดค่ะ แต่ทางนี้บ่ดื่มก็เลยมักค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ต้องอดเหล้าอดยา เข้าท่า เข้าท่าพี่น้องเอ้ย มาบ่เสียเที่ยวจ้ะ มาบ่เสียเที่ยว กำลังเอาะๆ กำลังพอดีกินพี่น้องเอ้ย เห็ดอันนี้อย่าให้มันสีดำค่ะ มันออกสีดำแล้วบ่ให้กินค่ะ กินแต่ดอกงามๆ มันได้ ดอกนี้กำลังงามงามพี่น้องค่ะ ดอกนี้ก็งาม ดอกนี้ก็งามพี่น้องค่ะ ถ้ามันออกสีดำแล้วเฮาก็บ่เอา ก็ทิ้ง นี่ก็มองนั่น พี่น้อง อันนี้ก็คือหน้าตาเห็ดถั่วที่เฮาล้างทำความสะอาดแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องค่ะ บอกเลยว่าเลิศมากค่ะ เลิศมาก เด็ดค่ะ จัดไป จัดไป ไผยังบ่เคยผัด ไผยังบ่เคยเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ เมนูผัดเห็ดถั่วน้ำมันหอย เลิศจ้า รับประกัน